สวัสดีครับทุกท่านไทยอุดรมาแล้วเด้อ นี่วันนี้พี่เพชรก็มาดูสระ สระน้ำของบ้านเรา นี่เห็นไหมน้ำก็ ลงบ่อแล้วซึมลงบ่อแล้ว นี่เห็นไหม มาดูที่ว่ามันแน่นหรือยัง นี่เนาะมีน้ำแล้วเดี๋ยวมันก็จะใส ตอนนี้รอมันใสก่อน ก็ปล่อยน้ำมาเราจะได้เอาน้ำเข้า นู่น นี่ตรงนี้คือ เราเอาแมคโครมาย่ำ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 ให้มันแน่นเดี๋ยวเราจะลงดิน กะหินซ้ำอีกรอบ นี่ อันนี้ก็คลองน้อยค่อย มีน้ำเลยเด้เนี่ยเห็นบ่ปุ่นนะ ต้องทิ้งไว้สักพักนึงแหละน้ำมันยังไม่ใสน้ำ ฝนมันตกใหม่ ปุ่นนะ เจ๊เท่าก็อยู่นู่น นี่ มาถึงแล้วเด้อ เอฟ ซี ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเด้อที่คอยดูโฆษณาให้เราสองคนตายาย ขอบพระคุณครับ นี่มาถึงแล้วเดี๋ยวเราก็จะลง ลงดิน ซ้ำอีกรอบนึง จากนั้นก็ จะเอาหินมาลง อีกรอบนึงเพื่อรถบ้านจะได้เข้าได้ ตอนนี้ก็ เนี่ยคลอง สวยงาม น้ำก็ ลงไปในคลองแล้ว เห็นปะ วันนี้แดดดี แดดเปรี้ยงๆ พูดนะดูฟ้า เห็นปะพูดนะ ท้องฟ้าแดดเปรี้ยงเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูลาน ลานหิน ที่เราเอา มาบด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 ไว้ นี่ก็คือท่อน้ำ ที่เราวางไว้ เวลานั้นก็ปล่อยน้ำจากคลองเข้า ให้มันเต็ม เต็มนี้ ก็จะเอาปลามาปล่อย ปลา น่าจะเป็นปลานิลปลานิลมาปล่อย นี่ คือลานที่ เราถมดินไว้ นี่ตอนนี้เพื่อนก็หว่านข้าวเรียบร้อยแล้วครับ ฝั่งนี้ข้าวก็ กำลังขึ้น ส่วนฝั่งนี้ก็แน่นแล้ว แน่นเอารถสามารถเอารถเข้าไปจอดได้เพราะว่า ดินมัน โดนน้ำฝนแล้ว ค่อนข้างจะแน่นแล้ว นี่เห็นไหม สวยงาม ท้องฟ้า กับแดด ส่วนเด็กๆก็อยู่ในรถ เด็กน้อยก็อยู่ในรถ สตาร์ทเครื่องอยู่ เพราะว่าลงมาแล้วมันร้อน นี่วันนี้ก็ เพิ่งเอา หิน มาลง เห็นไหมนี่ตรงทาง ปรับทางอยู่เห็นไหม นี่ปรับทางให้มันไอ้นั่นพ่อเพิ่นช่วยๆกันเอามาลงเพราะว่าใช้ทางร่วมกัน ส่วนเข้าไปด้านในก็จะเป็น นี่ประมาณนี้ ตอนนี้ก็แน่นแล้วแหละ เพิ่งเอาหินมาลง แล้วก็จะเอารถย่ำย่ำเข้าย่ำออกย่ำเข้าย่ำออกเดี๋ยวมันก็แน่น โอเคสำหรับคลิปนี้ ไปก่อนนะครับฝากพี่ๆดูโฆษณาให้หน่อยเด้อ ขอบคุณนะครับไปแล้วบ๊ายบาย